สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพ่อแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมแฟมิลี่นะคะ โอ้โห วันนี้อากาศดีลมแรงมากเลยนะคะ เย็นสบายสดชื่นสดชื่นนะคะ ก็วันนี้คุณพ่อนะคะก็จะพาลูกสาวออกกำลังกายในช่วงเช้านะคะ เพราะเนื่องจากว่าอยากให้เด็กๆนะได้ยืดเส้นยืดสายนะคะจ็อกกิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะพาลูกสาวนะ น้องครีมนะคะ ออกกำลังกายในช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีกิจกรรมในช่วงเช้าอะไรบ้างนะคะ จะมีวิ่งจึ๊ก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 จะมีวิ่งหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะมี อะไรนะฟุตบอลฟุตซอลหรือว่าอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ดูดูข้างหลังข้างหลัง ไปกันเลย ครีมเล่นดินเลยครีมเล่นดินเลยลูก เตะเลยลูกเตะดินเล่นเลย <laughs> เตะดินเล่นแล้วเรากันแกง ไหนเตะดินเตะโคลนเล่นเลย อ่ะยังไม่ได้ปลูกหญ้ากว้างอยู่ลูก ดูค่ะว่าคุณพ่อนะ จะพาลูกสาวทำกิจกรรมอะไรนะคะในช่วงเช้านะคะ เอ้ยอะไรนั่นฟุตบอลนะคะวิ่งเลยลูกวิ่งเลยวิ่งเลย มังกรมังกรมาเล่นกับน้องครีมหน่อยแล้วโอ้ยนะ สายสถานโรค สายสถานโรกา ทางนู้นก็รุ้นเอาใจช่วย เอ๊ะ พระ
เออไปดิ อืมไปดิ ได้ได้ได้ น้อย โอ้ยนอนแน่กระดิ่งนัวเออไหม
เตะแรงๆละเตะแรงๆหาแม่แล้ว โอ้ยสายสถานโลกันนะคะสายสถานโลกัน
แล้วเนี่ยแล้วแล้ว
มาค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเตะบอลกับลูกสาวได้นะคะ อากาศดีดีนะคะ วันนี้โอ้โห โอ้ยนะคะสายสถานโลกันนะคะ ตามไปตามไปตามไป
ชุด
โอ้ย สายสถานโลกัน
มามามา ไปลูก เอ๊ะเอ๊ะ
เออ <laughs> เตะไม่ไปนะ พื้น
ขาด้วย
อ๋อลมลมตีลูกบอลหนูไปไหนแล้วลมตีไปไหนแล้วลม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  เอา เอาเอาเอาออกจากหลุมให้ได้ลูกเอาออกจากหลุมให้ได้เลย เอาสวนมาเลยคิมสวนมาเลยลูกคนเก่ง เอา โอ้โหโดนไม้สกัดกั้นนะโอ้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 เจอเนินนี้จะไปไหมเจอเนินนี้จะไปไหมนะ โอ้โหมีรางวัลปลอบใจนะคะ ของเด็กดี อ้าวอ้าวตึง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  โอ้ยเตะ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 โดนแม่ไหมโดนแม่ไหมหลบหลบหลบ เอ้
เอ้
ยลูกสาวกลัวโดนแม่นะคะกลัวโดนกลัวโดนแม่นะ
ย ยกสูงแล้ว ขาหน้ามาสูง
เออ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 
เออ ขาหน้าเลย เออดีใจไหนสูง
เออเออ
ยกหนึ่งสองสามหนึ่งสองก่อน ยกสูงขาหน้าแล้ว หนึ่งสองสามเออ โอ้ดีใจดีใจเออ
เออซอยเท้าเลยเหรอลูกซอยเท้าอย่างนั้นเลยนะ
จับขาจับขา จับขาจับขา
เออสับกาสับกาสับ
จุดแล้วจุดแล้วจุดเตะเตะ
เออเออเออจะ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 เตะยังไง
เตะ
<laughs> เลยบอลแล้วนะเลยบอลแล้ว
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปดีๆเอาไปดีๆ
ไหนประตูอยู่ตรงไหนประตู ประตูอยู่ตรงนี้ประตูอยู่ตรงนี้ อ่าประตูอยู่ตรงนี้อ่าโอเค เดี๋ยวนะ นี่ค่ะประตูน้อยมังกรนะคะ โอ้ดีใจอ่ะเต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อน อันนี้ เออบุ๊บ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  ประตูรับได้ไหมประตูรับได้นะคะ
เอ้ยเมื่อก่อนจำได้ป่ะที่อุตส่าห์สับขาดอกเอามาไหม
เออ น้องคิมสาสับขาหลอกเลยใช่ไหม
กินถอย
เรามาตั้งลำตรงนี้ดีกว่า
อ่ามีเวลาดูลีลาถอย ทุกคนจับขาเลย ทุกคน ทุกจับขาก่อน
สับขาหลอกสับขาหลอกแล้วมาดูสับขาหลอกดูประตูจะงงไหมประตูจะงงไหมโอ้โห ประตูรับได้เฉยนะโอ้ดีใจใส่ก้นใส่ใส่ก้นใส่นี่นี่ เออ เป็นไงบ้างความรู้สึกความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างคะ อ่ะถามก่อนความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
กลัวว่าจะรับไม่ได้
กลัวจะรับไม่ได้ <laughs> ทำไมต้องกลัวว่าจะรับไม่ได้ น้องครีมเตะแรงเกิน โอเค เออ เอามุมนี้มุมนี้
เอาไหม ดูเข้ม
น้องครีมสับขาหลอกอีกสับขาหลอกสับขาหลอกพี่มัง
ถอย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  ถอยจับขาหน่อย
สับขาหลอกสับขาหลอก
จับขาแล้วจับขาถอย ถอยไอ้หมุน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะคะประตูมาดูประตู ตั้งหลักได้ไหมอ่ะประตู เอาไอ้ยะ อ่ะนักเควิ่งละนักเควิ่งละโอเควิ่งละโอเควิ่งละโอเควิ่งละเอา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 ละเตะบอลไม่เข้านะวิ่งแล้วนะคะวิ่งแล้วเตะบอลไม่ได้คือวิ่งเข้าบ้านเลยนะคะเอาแล้วนะเอาแล้วนะคะ <laughs> โอ้โห น้องครีมบอกว่าโอ้พี่มังกรรับเก่งจังเลยเตะไม่เข้าสักทีนะ วิ่งไปนู่นเลยนะคะ อาดนะคะก็เป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งนะคะของลูกสาวนะคะ สนุกใหญ่เลยนะคะน้องนะ ช่วงนี้นะคะอากาศเย็นสบายน้องๆจะดีดนะคะเป็นพิเศษเลยนะคะ มาดูมามาถามความรู้สึกกันหน่อยแล้วว่าเป็นยังไง ฮะ
น้องครีมหาแม่
หนูหนูกลัวว่า
น้องครีมไปฟ้องแม่ฟ้องแม่แล้ว
หนูไปฟ้องแม่เหรอลูกอ่ะหนูไปฟ้องแม่ว่ายังไงคะ อ่ะหนูไปฟ้องแม่ว่ายังไงคะลูกสาวเอาแกะแกะไปแล้วนะ
โชว์หน่อยชู
อ่ะแดนโชว์แดนโชว์ออกกำลังกายแค่นี้พอละ โชว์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 
เออหมุนละหมุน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 
ไหนไหน
ดู
ดึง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  <laughs> จะไปอย่างเดียวนะคะลูกสาว ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะโดโดทำอะไรน้องโอ้ยน้อง
ลุกลุกนะ ได้ได้แล้ว
อึบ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  เอาช่วงนี้นางจะอารมณ์ดีมากๆเลยนะคะอยู่กับครอบครัวนะคะ โอเคค่ะน้องครีมตาหวานปิ๊งปิ๊งไปแล้วค่ะ
หวานหน่อยปิ๊งปิ๊งก่อน
ตาหวานปิ๊งปิ๊งพอแล้วค่ะแม่แม่จ๋าเป็นยังไงคะสนุกไหมคะอย่าลืมออกกำลังกายกันทุกๆวันนะคะร่างกายจะได้แข็งแรงสดชื่นสดชื่นค่ะ
หนึ่งสองสามไปนะสูง ยกสูงยกกันกำลังสูงสูง สูงนะสูง สูง เออ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ